มาครับมาดู Power Amp มอสเฟต นะครับใช้เบสหนักนะครับเบสลอยครับ มาดูกันครับ มาดูบอร์ด Power Amp ครับ Power Amp Channel เดียวครับ นี่ครับ Power Amp นะครับ Power Amp รถยนต์นะครับ Channel เดียวทำไมถึงว่า Channel เดียวนี่ครับ เห็นไหมครับ Channel เดียวครับ นี่ครับ นี่ครับ ลบครับ ลบลบบวกบวกทำไมถึงออกสองลำโพงครับ ใช้สองลำโพงใช้กับมอสมันเป็นแอมเบสครับแอมเบสครับ channel เดียวนี่ครับไซส์เบสหนักครับนี่ครับสองเส้นนี่ครับนี่ครับ channel เดียวนี่ครับนี่ครับ นี่ครับ มีขาอยู่นำกันด้วยกัน ตัวนี้ก็อยู่ด้วยกันครับ นี่ครับ นี่ครับลบแล้วก็บวกนะครับ ออก channel เดียวนี่ครับ นี่ครับ เป็น มอสเฟต นะครับทำไมถึง C มีมีสามสามตัวนี้ C สิบไฟสิบสองโวลต์ครับ ไฟเข้าสิบสองโวลต์นะครับ ไฟเข้าสิบสองโวลต์ครับ ไฟเข้ามาสิบสองโวลต์นะครับ นี่ครับ ไฟเข้ามาสิบสองโวลต์ครับ ตัวนี้สวิตช์เปิดครับ นี่ครับสวิตช์เปิด ตัวนี้จะต่อไว้เลยครับ ลบบวกจะต่อไว้ แล้วก็ตัวนี้จะไปสวิตช์เปิดก็ไฟบวกครับสิบสองมาเข้าตัวนี้สิบตัวนี้ก็จะทำงานครับ ลบตัวเดียวครับนะครับสิบสอง channel นะครับ ตัวนี้ C สิบสองครับ T Vectorize ของ สิบสอง ครับ นี่ครับจะเป็น มอสเฟต นะครับ มอสเฟต ตัวนี้ไดโอด bridge นะครับไดโอด bridge อยู่สองข้างนะครับ มอสเฟต ตัวนี้นะครับ มอสเฟต ตัวนี้จะจะแปลงไฟจาก สิบสอง ครับ ให้ไฟสูงครับ ไฟสูง สามสิบ สี่สิบ โวลต์นะครับ นี่ครับทำไมถึงมี สี่ หก สี่ หก ตัว เพราะว่าใช้เบสเยอะครับ ใช้เบสเยอะครับนะครับใช้เบสเยอะครับ เป็นเป็น channel เดียวนะครับ สายนี่ครับนี่ครับ สายออกมาเป็นเป็นเป็น channel เดียวครับ นี่ครับ เสียออกเขาออกไปแล้วครับ เป็น มอสเฟต นะครับ มอสเฟต ไอ พี เอฟ หกสี่ศูนย์ เอ็น ครับนี่ครับสี่ตัวครับ นี่ก็ฝั่งหนึ่งครับสี่ตัวนะครับ ตอนนี้เอาออกครับมันช็อตครับ ตอนนี้ออกครับช็อตครับนี่ครับ จะเป็นอย่างนี้ครับ นี่ครับ มอสเฟต ตัวเล็กครับ นี่ครับหนึ่งสองสี่นะครับเอาออกสี่ตัวนะครับ เป็น มอสเฟต นะครับ เป็นเป็น power amp สำหรับขับเบสนะครับ เบสหนักครับ นี่ครับเบสหนักนะครับนี่ตัวตัวเข้านะครับ แล้วก็ตัวตัวตัวปรับเบสปรับนี่ครับ นี่ครับ ตัวนี้จะเป็นไฟสีฟ้าสีแดงครับ ถ้าทำงานจะเป็นสีฟ้าครับ ถ้ามีปัญหาจะเป็นสีแดงครับ นี่ครับ นี่ครับ ตัวนี้กด ขดออกเป็นลำโพงครับ ตัวขับให้เบสเบสลอยครับ เบสอาจจะลอยนะครับ นี่ตัวออกไปหาลำโพงตัวนี้ ตัวนี้ขดของไฟครับ ไฟไฟจาก สิบสอง ไปเลี้ยงเป็น สามสิบ สี่สิบ นะครับ แล้วก็จะเข้า มอสเฟต ตัวนี้นะครับ ตัวเล็กๆนี่ก็จะเป็นตัวความถี่ตัวขับเบสนั้นเบสนี้นะครับ ว่าความถี่ห้ามเบสต่ำเบสสูงครับ ไอ ซี ตัวนี้จะเป็นตัวควบคุมเสียงครับ จากเข้ามานะครับ ควบคุมเสียงนะครับ ให้ความถี่สูงความถี่ต่ำเบสหนักเบสลอยนะครับ นี่ครับคือ power amp นะครับ นี่ครับ นี่ครับ ด้านทางด้านล่างจะเป็นอย่างนี้ครับ ตัวนี้ครับลำโพงก็จะเป็นนี่ครับ จะเป็นพาพานพิเตอร์นะครับ พานพิเตอร์ไม่มีนะครับพานพิเตอร์ขอโทษด้วย เป็นเป็น มอสเฟต นะครับ ปรับไฟครับ ปรับไฟ แล้วก็เข้า regulate ไดโอนบิตนะครับสองตัว แล้วก็จะแปลงเป็นแปลงนะครับ แปลงเป็นไฟนะครับ ไฟมาแล้วก็จะเป็นตัวนี้ก็จะเป็นตีอีกตัวหนึ่งครับสำหรับขับเบสออกไปนะครับ เป็นเบสลอยออกมานะครับ ดูที่ลำโพงครับลำโพงจะดังดีหรือไม่ดีครับ จะขับออกมาใช้สองลำโพงครับสองลำโพงนะครับผม แต่มันมาเส้นเดียวนะครับ แต่ออกสองลำโพงครับนี่ครับ เบสนะครับ เป็น Power Amp มอสเฟต นะครับ ครับผม ขอบคุณครับที่มารับชมครับ ขอบคุณครับท่านผู้ชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับที่เป็นกำลังใจจนจบคลิปครับสวัสดีครับ